ครับมื้อนี้น้องมาจากอุบลนะครับ ผมมาเยี่ยมมาหามาหาอายุค่ายเอาแนวมาฝาก เอาหยังมาฝากมื้อนี้
อึ่งครับ
เอาอึ่งอึ่งหัวมาอย่างดีเลยมื้อนี้
แม่นครับ
ว่าได้มาแต่ไสนี่อยู่บ้านฝนตกแฮงบ่น้อง
ตกแรงครับ
ตกแฮงอันนี้เป็นอึ่งหยังอึ่งเผาอึ่งไข่นี่บ่
อึ่ง แม่นครับ อึ่งเผา
โอ
อึ่งไข่
้บ่โอ้บ่ต่ำกว่าโลกว่าเด้นี่น้องอายว่านี่
แม่นครับ
อยู่ทางบ้านเฮาขายโลจักบาทนี่
หกร้อย
อันนี้
หกร้อย
สี่ร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยหกร้อย
ประมาณสี่ร้อยเนาะสี่ร้อยห้าร้อยแม่น
อันนี้อะไรอันนี้อันนี้เองเหรอ
อึ่งใช่ อันนี้อึ่ง
อืมอืม
กินไหมกินอึ่งไหม
อร่อยครับ
รู้จักอึ่งไหมของแท้ครับ
บอเสียบอเสียบอเสีย
นี่นะครับน้องเอามาให้นะครับ
บอเสียบอได้
ฝากขอบคุณน้องหลายๆเด้อครับ เด้อขอบคุณหลายๆน้องเดี๋ยวกินนำกันเด้อมื้อนี้ได้เฮ็ดกินอยู่ค่ายนี่แหละครับ
ซ้อมมวยเสร็จแล้วครับ เป็นไงมื้อนี้ซ้อมมวยม่วนบ่
ม่วนบ่
One,
ม่วน
ม่วน
one,
you know ม่วน
ม่วน
one.
You know what it mean what it mean สนุกไหม
สนุกอ่ะใช่ใช่มวนมวน
อ่าเคยบอกแล้วเคยบอกไปแล้ว
ใช่ม่วนม่วนบ่
มวน มวน
ทีนี้ซ้อมเสร็จแล้วนะวันเนี้ยวันนี้ไม่ได้ไปกินข้าวข้างนอกนะ วันนี้กินข้าวที่ค่ายนะ
กินข้าว
ใช่กินข้าว at the gym
กินอะไร
กินกินต้มอึ่ง
ต้มอึ่งรู้จักบ่
กินต้มอึ่ง
อีสานเหรอ
ใช่อีสาน
อีสานทุกครั้งอีสานอีสานอีสาน
เอ้าไอ้คนอีสานเนอะ
กินแต่อาหารอีสานเดิน
เออ
ทุกครั้งทุกวันอีสานอีสานกินอีสาน
มา
แต่ว่าแต่ว่าวันเนี้ยไม่ใช่ลาบ
กินอีสาน
ไม่ใช่ลาบ ไม่ใช่ไก่ย่าง ไม่ใช่ส้มตำ ไม่ใช่ต้มแซ่บ
แล้วก
แต่วันเนี้ยต้มอึ่ง
็ ซอยจุซอยจุ
ไม่ใช่ซอยจุ
มื้อนี้บ่มีซอยจุ
ไม่ใช่ซอยจุหรอ
มื้อนี้บ่มีซอยจุบ่แม่น
ใช่วันนี้ไม่มีซอยจุ
บ่แม่นมื้อนี้เป็นเมนูต้ม
วันนี้เป็น
ทุกอย่างทุกอย่างสุกเหรอใช่ไหม
today today soup today soup
อ่า
สุกเหรอ
แต่ว่าแต่ว่าเป็นซุปอึ่ง
ใช่
อืม
ซุปอึ่ง
ซุปอืม
ไม่ใช่ซุปหมู ไม่ใช่ซุปไก่ ไม่ใช่ซุปปลาซุปอึ่ง
อืม
เอออย่าเฝ้าบอกกันเด้อว่าเป็นอีหยังนะ
เออ
อืมอะไร
แต่ให้
เดี๋ยวเดี๋ยว I show you picture
อืม
ใช่
ไม่ไม่โชว์ไม่โชว์ picture เลยรอ real เลย
รอรอโชว์ตอนเสร็จเล่นว่า
เออรอโชว์ตอนเสร็จเลยแล้วก็ไม่กินเลย เออ
อีสานชอบมาก
แต่ว่าฝรั่งไม่ชอบนะ
เออ
<laughs> ไม่เป็นไร
ฝรั่งดูนะไม่ชอบนะ
เออ
กินกินไม่ได้นะกินไม่ได้นะ
เฮ้ย you not you not ไม่
เอลซ่า
you you ไม่ต้องบอกว่าฝรั่ง
เอลซ่า you know อึ่งไหม อึ่ง <laughs> I think you don't know.
ไม่รู้หรอก ไม่ เจฟ เจฟไม่ต้องบอกว่าฝรั่งตรงนั้นไม่ชอบ
เออ
maybe you ไม่ชอบเหมือนกัน you อาจจะไม่ชอบเหมือนกัน
แต่ว่าเจฟ can eat everything ใช่ไหม
ใช่ใช่คนเขมร
กินได้ไหม
คนเขมรกินทุกอย่างก็ได้
เออบักเขมรเลย
กินได้ทุกอย่างใช่ไหม
ทุกอย่างก็ได้
กินได้ทุกอย่างนะ
เป็นหยังคือเป็นเขมร
ถามว่าคนเขมร
ทำไมทำไมทำไมอยากเป็นคนกะแม อันนี้คือมันอยู่นิวยอร์กไงมันกวนบางนี่
คนเขมรมามาจากบุรีรัมย์บุรีรัมย์อืม
มันมามันอยากเป็นคนกะแม อืม ก็อีสานได้ปะ
บอกได้ได้ได้
<laughs> เดี๋ยวรอกินต้มอึ่งนะ
ได้ได้ได้
กินข้าวที่นี่นะ
ครับ
รอกินต้มอึ่งนะ
ต้มอึ่ง
เฮ้ยผมว่าโชว์โชว์มันโชว์มันก่อนมาว่าถ้ามันกินไม่ได้มันจะได้ไปเตรียมอาหารมาไว้กินกับเฮาไง
ต้มอึ่ง
อ่า
โชว์รูปก่อนดีกว่า
แต่ว่าเวลานั้นจังไงเขาลองเบิ่งมันบ่เอออ่ะอ่ะอ่ะโชว์เลยโชว์เลย
เออแล้วก็ค่อยให้ลองไง โอเคนะ I show you picture นะ ต้มอึ่ง
ต้มอึ่ง
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
ครับ
โอเค you รู้ไหมต้มอึ่งคืออะไรไม่รู้ใช่ไหมต้มอึ่งก็คือซุป
เออ
น้ำซุปแบบต้มไก่ต้มปลาเนี่ย แต่ว่า <laughs> you ต้องกินข้าวกับมีนะกินที่นี่นะ
อืม
แต่ถ้า you กินไม่ได้ก็ค่อย buy something
อาจากนะอาจากอาจาก
ไม่กินได้
<laughs> อาจารย์อาจารย์
ต้มอึ่ง นะ
If you cannot eat ก็ have to go buy buy เอ่อ buy
เออ ไก่ย่าง
ใช่ไก่ย่าง
แต่ว่าไก่ย่างไม่หมดแล้ว ผมคิดว่าหมดแล้ว
ใช่ ไม่มึงต้องเอารูปอึ่งให้เขาดูเลย เอารูปอึ่งให้เขาเบิ่งเลย อันนี้ เอาให้เขาเบิ่งรถมา
ตอนนี้หนึ่งหนึ่งทุ่มแล้ว
เออหนึ่งทุ่มแล้วกระถาก่อน
ถ้าเบิ่งรูปนี้สิรู้สึกจังได
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโฟกัสกัน
ถ้าเบิ่งรูปนี้สิรู้สึกจังได
ใครอังล่ะ <laughs> เอาเอาเบิ่งเลย
หนึ่งทุ่มไก่ย่างหมดแล้ว
เอารูปนี้แหละเขาเบิ่ง
เอ้ย
<laughs>
ไม่ได้ บ่ได้บ่ได้บ่ได้ บ่ได้
ได้
บ่ได้
ได้
ได้
บ่เสียบ่เสีย
แซ่บ
บ่แซ่
บ่เสีย
บ
บ่เสีย
แซ่บ
บ่เสียบ่ได้บ่ได้
อันนี้ไข่อันนี้ไข่
บ่ได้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 
ได้
เจ็บมันเหมือนไข่ปลาเหมือนไข่ปลา
บ่ได้
ไม่ได้ you you try try try
กินไก่ย่างแต่ว่าตอนนี้ หนึ่งทุ่มแล้ว
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคเอารูปนี้ให้เขาเบิ่ง
เฮ้ย บ่ได้บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้
เออเดี๋ยว
เปลี่ยนไปเลย
อยากกินไหม อยากกินไหม
เหี่ยวมา
อยากกินบ่อยากกินบ่
น้องเออก็น้องเอามาน้อง
เขาเอามา
อยากกินบ่
เขาเอามาให้ น้องเขาเอามา
อยากกินบ่
เขาเอามา
ให้
เขาเอามา
He eat every day
ฟอร์มอุบลฟอร์มอุบล
เออ try นะ you try นะ
บ่ได้
try นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
เอ้ย
แต่แต่ว่าไม่ใช่อึ่งอันนี้เป็นอึ่งอันนี้
<laughs> เอาไปโยซาเบิ้งดูมา
แต่ว่า
เออเดี๋ยวซูม
today we make soup no soup อะไร No.
No no
จริง
no
กินไม่ได้
ทำไม่ได้
เออ
ใช่อ่ะอันนี้รู้อันนี้รู้
ใช่
แต่ว่าเอลซ่ากลัว
ผมว่าอีสาน
เอออร่อยเชฟ
เสียบไรอ่ะ
แซ่บหลายแซ่บหลาย
Maybe you try maybe maybe
อืม
Thai just soup แล้วก็ maybe ขานิดหน่อยโอ้ชอบ จริงๆ
<laughs> เมืองหนามันนะโอ้นี่เนาะครับอึ่งน้องเอามาฝากขัวมาอย่างดีเนี่ยครับนี่โอ้ยอึ่งไข่สุดยอดเลยสุดยอดเลยพุ่นน่ะอึ่งไข่โอ้ขัวมาให้อย่างดีเลยอืมต้มอึ่งฮ้อนๆเอ้ยของแท้ขาต้องสีฟ้าแล้วล่ะครับต้มอึ่งแล้วแล้ว
เจ็บ
นะ
try
ได้บ่ได้บ่ได้
ลอง
ลองเบิงลองเบิงน้อยเดียวน้อยเดียว
ลอง
บ่ได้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 
มันกินซุปมันก็กินได้แล้ว
กินซุป
มันกินน้ำเนาะ
โอเคป่ะ
แซ่บบ่
เออเสียบเสียบซุปเสียบ
บ่กินอึ่งแหมกินอึ่ง
บ่ได้ไม่ได้ไม่ได้บ่ได้บ่ได้
เอาเนี่ยเอาเอาเนี่ย
บ่ได้เอ้ย
เนี่ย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 
อืมใช่ tomorrow ก็จะ footwork good ไง good footwork ไง tomorrow
โยโย
เอ
โย
อเออแล้วก็ jump kick jump kick
ยี่ยูยีจำดีนะ
you can try นะ
บ่ได้
Love me ไหม If you love me you try
เอ๊ะ เจฟ เจฟใจสู้ if you cannot eat you don't love me sure
เฮ้ย it's not that bad.
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
Yeah.
เนี่ยน้องกินครั้งแรกใช่ไหมนะ
ทายวิ
ใช่
เป็นไงความรู้สึกเหมือนกัน
มันก็กินได้
ความรู้สึกครั้งแรกก็กินได้ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกแย่
กินได้กินได้มันก็คล้ายๆกบนะ เออมันก็
ใจสู้ใจสู้
เฮ้ยเฮ้ย
คอแข็งซะเหรอเออเอา
เออ
เฮ้ยโอเคแล้ว
กินขา
โอเคไหม
I think okay
โอเค
<laughs> โอเคแต่ไม่โอเค
โอเค เอาโอเคไหม
โอเคผมมักลายเสียบลายโอเค
เอาอีกไหม
เออนะ
เอาอีกไหม เอาอีกไหม
ไม่เอาอิ่มแล้วอิ่มแล้วเขาว่าอิ่มแล้ว
เอออิ่มอะไรยังไม่ได้กินเลย
อิ่มแล้ว
อยู่ตอนนี้เราเลยดิอิ่มได้ไง
พอแล้ว
โอเคโอเคครับ
อิ่มแล้ว
เดี๋ยวกินต้มอึ่งกันครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ
แต่ว่า can eat ใช่ไหมเอฟเอฟ can eat ใช่ไหม
นี่เมื่อนี้
แต่ว่า feel like
ขอบคุณน้อง คนนั้นนะนี่น้องเอาอึ่งมาฝากจากอุบลขอบคุณหลายๆนะน้องเด้อ
when we eat eating eating เข้าใจนะได้ไหมใช่ไหม